สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ มีดคัตเตอร์ที่ใช้งานอยู่ ทำไมจู่ๆผมถึงจะมารีวิวคัตเตอร์ให้ชม เพราะว่า ตอนนี้นะครับด้วยลักษณะงานที่ผมทำอยู่ ก็คือจะทำเกี่ยวกับการ ตรวจสอบสินค้าเข้านั่นเอง เพราะฉะนั้นการกรีดลังกระดาษกรีดกล่องกรีดพัสดุเนี่ยมันคือเรื่องที่จะ ต้องเจอในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบโอเค เป็นคนเล่นมีดอยู่แล้วชอบมีดสะสมมีด ทีนี้พอเราต้องใช้งานจริงเนี่ยไอตัวมีดที่สะสมเนี่ยมันไม่สามารถ เอาไปใช้หน้างานได้ เพราะว่าด้วยลักษณะของมันอะมันจะดูเป็น อาวุธมากกว่าเครื่องมือนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องใช้แบบที่คนปกติเขาใช้ก็คือคัตเตอร์ ทีนี้คัตเตอร์มันก็มีมากมายหลายแบบ ทีนี้ตรงที่ผมเอามาให้ดูข้างหน้าเนี่ย มันก็คือตัว มีดคัตเตอร์ที่ผมใช้หน้างานจริงๆ ซึ่งทำไมมันมีมากมายหลายอย่างเลย ต้องบอกว่า ผมก็เป็นคนที่แบบ ไปสุดในทุกๆเรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคัตเตอร์ปกติ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ แบบนี้ถูกไหม คือมันก็เป็นคัตเตอร์แบบที่เราใช้งานกันทั่วไปนี่แหละ แล้วผมก็ ใช้แบบนี้เหมือนกัน ไม่ได้เป็นคนเรื่องมากอะไรหรอก แต่ว่า มันติดปัญหาอยู่นิดนึง คือคัตเตอร์แบบนี้นะครับ มันมีใบมีดที่นิ้วมือเราอะ มันสามารถไปสัมผัสได้เวลาใช้งาน ก็คือแบบ มันสามารถจับโดน นิ้วมือเราอะมันสามารถจับโดนเวลาใช้งาน อย่างเช่นเวลาเราใช้เนี่ย เราไปจับลงอย่างเงี้ย แล้วก็กรีดชิ้นงานถูกไหม ทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือสนิมมันขึ้น แล้วพอสนิมมันขึ้นเนี่ยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่า คือแบบด้วยความที่ส่วนตัวก็สะสมมีด เวลาเลือกคัตเตอร์ก็จะเลือกที่มันคุณภาพดี นะครับ ตัววัสดุด้ามเนี่ยผมไม่ได้เรื่องมากอะไรหรอก แต่ผมจะค่อนข้างจะ fix เรื่องของวัสดุใบมีดก็จะเป็นแบบแบบเหล็กชั้นดีเหล็กดีๆยี่ห้อดีๆ ทีนี้ด้วยความที่พอเราใช้ยี่ห้อดีแล้วเนี่ยมันก็มีราคาแพงใช่ไหม การที่มันขึ้นสนิมบ่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้เราใช้ได้แบบไม่หมดทั้งใบอะ เพราะว่าสนิมมันขึ้นก็จริงแต่ว่ามันลามได้ ลามมาถึง บริเวณคมได้ เพราะฉะนั้น บริเวณที่สนิมมันขึ้นน่ะ มันก็จะไม่ดี ใช้งานได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วมันก็ทำให้ชิ้นงานสกปรกแบบมันมีคราบสนิม เพราะฉะนั้นไอ้คัตเตอร์สองแบบเนี้ยผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้หยิบใช้ละนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาขั้นต้นในการแก้ปัญหาของผมอะก็คือ ตอนนี้มันมีใบมีดชนิดหนึ่งที่ทำออกมา มันคือใบมีดเซรามิกนะครับ คือวัสดุใบมันเป็นเซรามิกเลยแหละ มันก็จะเหมือนพวก มีดทำครัวที่เป็นเซรามิกที่มันได้รับความนิยมอยู่ช่วงหนึ่ง แม้กระทั่งในช่วงนี้มันก็ยังนิยมอยู่ในบางกลุ่ม แล้วก็ใน วงการเครื่องเขียนเนี่ยมันก็ ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อใช้งานเหมือนกัน แต่ว่าข้อแตกต่างของ ใบเซรามิกกับใบที่เป็นโลหะ มันต่างตรงที่ใบเซรามิกอ่ะมัน ไม่ได้คมมาก อันนี้ทำให้ดูเพราะว่าเช็คแล้วนะครับว่ามันไม่ได้คมมาก ก็คือมันสามารถถูได้โดยที่ นิ้วมือเราไม่มีบาดแผล เพราะว่า มันขึ้นรูปทรงมาเป็นคัตเตอร์ก็จริง แต่ ความคมของเซรามิกอะด้วย องค์ประกอบทางกายภาพมันอะมันไม่เหมือนโลหะที่ จะสามารถ มีความคมที่สูงกว่าได้ ตัวเซรามิกเนี่ยทำทรงออกมาให้เหมือนใบมีด แต่ว่าการตัดเฉือนอะไรเนี่ยมันทำออกมาได้ไม่ดีเท่าใบโลหะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่ดีของมันก็คือมันสามารถ กรีด กรีดชิ้นงานอะ ได้คงทนแล้วก็ทนทานกว่าใบโลหะ เพราะว่าเรื่องความแข็งของเซรามิกที่มันแข็งกว่าโลหะก็คือขูดโลหะเป็นรอย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถจับได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าสนิมมันขึ้น อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหา แต่ว่าหน้างานจริงเนี่ยคือผมพบว่า มีดใบมีดที่เป็นเซรามิกอ่ะ มันเหมาะกับการกรีดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ วางนิ่งๆ อย่างเช่นแบบกรีดกระดาษ กรีดเทปอะไรเงี้ยมันทำได้ แต่ว่าการจะเอาใบมีดเซรามิกไปตัดกระดาษลัง หรือเอาไปกรีด อะไรที่มันมีความยืดหยุ่น อย่างเช่นแบบแถบรัดพลาสติกสายรัดพลาสติกอย่างเงี้ย คือใบเซรามิกอ่ะมันแข็งแต่ว่ามันไม่เหนียว เพราะฉะนั้นมันจะเกิด เหตุการณ์ที่ตัวใบอ่ะมันกระเทาะออกมาก็คือใบมันแตก ซึ่งแบบ โอเคผมก็เจอเหตุการณ์นี้มามันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเหมาะกับงานที่จะต้อง กรีดหรือตัดเฉือนเยอะๆทีนี้ด้วย point ตอนแรกที่ผมบอกไว้อะว่าส่วนตัวผมอะ อยากได้มีดที่มัน สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องกลัวว่าสนิมมันจะขึ้นที่ใบ แต่ก็หาวิธีแก้มาเป็นใบเซรามิกแล้วแต่มันก็ไม่ตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นต่อมาก็คือแบบ จะมีมีดยี่ห้อหนึ่ง นะครับ ยี่ห้อนี้ มันออกแบบมาให้ตัว ใบมีดมันอะโดนหุ้มอยู่ในด้าม ซึ่งด้ามมันเป็นพลาสติกทั้งหมด ก็คือหมายความว่าจับลงไปโดยที่แบบ โอเค ใบมีดมันไม่โดนมือเรา โอกาสการขึ้นสนิมมันก็จะน้อยลง แล้วเวลาใช้งานที่ชอบของยี่ห้อเนี้ยที่มันออกแบบมาก็คือว่า มันสามารถสไลด์ ด้านข้างก็ได้ หรือสไลด์ ด้านบนก็ได้ เพราะว่าตัวสไลด์เขาทำมาเป็นแบบ รูปทรงตัว L เพราะฉะนั้นก็คือเราจับด้านบนแล้วก็สไลด์ขึ้นไปได้เลย หรือจับข้างๆแล้วก็สไลด์ได้เลยก็ได้ คือตัวนี้มันใช้งานออกมาได้ดี แบบดีเลยถูกวัตถุประสงค์ถูกความต้องการ แต่ว่า พอไปเจองานใหญ่ๆด้วยความที่ใบมันเป็นขนาด 9 มิล มัน ไม่ได้แข็งแรงพอ คือด้วยความต้องบอกว่าใบคัตเตอร์ที่ขนาด 9 มิลหรือ 18 มิลก็ตามนะ คือใบมีดคัตเตอร์มาตรฐานอย่างเงี้ย คือมันจะมีความบางของใบ เพราะฉะนั้นการเอาไปตัดอะไรที่มัน หนาๆเนี่ย คือก็บอกอยู่แล้วว่ามันหนาถูกไหมด้วยความที่มันหนาเราจะยื่นมาแค่ หนึ่งส่วน หรือ2ส่วนเงี้ย บางทีมันตัดแล้วมันไม่ขาด มันก็ต้องออกมาถึง3หรือ4ส่วน แล้วด้วยความที่ใบมีดมันมีความเป็นท่อนก็คือมันหักได้ แล้วมันก็บาง มันทำให้การกรีดงานหนักๆ บางทีใบมีดมันหักออกไปเลย คือหักออกไปเลยหมายความว่าบางทีเรากรีดมาเนี่ย เราไม่ได้มีแบบว่า จะ control มือให้ตรงได้ตลอดเวลา บางทีมันมีการบิดซ้ายหรือบิดขวาเล็กน้อย แล้วด้วยความที่ใบมีดมันอยู่ในชิ้นงานแล้วเนี่ย บิดนิดนึงก็คือแบบรอยที่มันทำมา มันก็จะหักใบมีดไปโดยปริยายนั่นเอง เพราะฉะนั้นโอเคมันก็ใช้งานได้ดีดีมากด้วย แต่ว่ามันไม่เหมาะกับงานที่แบบต้องตัดอะไรหนาๆคือตัวนี้ก็ใช้อยู่ ตัวนี้ก็ใช้นะ แต่ว่าใช้แบบกรีดกระดาษปกติ แต่ว่า2อันเนี้ย คือแบบที่ด้ามเป็นสแตนเลสก็แบบโอเคแบบปล่อยไปแล้ว เพราะว่า หนึ่ง มันมีเสียง กองแกงกองแกงไม่ชอบเป็นการส่วนตัว แล้วก็พอเอาใบมีดเซรามิกมาใส่แล้ว รู้สึกว่าใส่แบบ ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าใส่แบบที่มันมีการหุ้มพลาสติกอีกชั้นหนึ่งมันจับใช้งานสะดวกกว่า ต่อมาก็เลยแบบโอเค เราต้องการตัดอะไรที่มันหนาๆใช่ไหม แล้วก็ต้องการความแข็งแรงด้วย พวกมีด safety มันก็เริ่มเข้ามาแล้ว ทีนี้พอมันเข้ามาถึงก็ ดูยี่ห้อนี้ก่อนเลย มันราคาไม่แพงดีแบบ เอามาลองว่ามันถูกใจเราไหมอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยมีรีวิวแยกไปแล้วนะ ตั้งแต่ได้มันมา แล้วก็ จนถึงตอนเนี้ยเอาไปใช้งานมาแล้ว แล้วก็แบบโอเคเบาสบาย แล้วมันก็มีริ้วรอยตามการใช้งานเห็นไหม แบบรอยขนแมวรอย ถลอกต่างๆ แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสเพราะราคามันแค่ 45 บาทเอง คือมันถูกมาก นะครับ แล้วก็ตรงโลโก้อะไรของมันเนี่ย ก็สีถลอกไปหมดแล้ว ทีนี้ตัวนี้ถามว่ามันใช้งานมันดียังไง คือมันเป็นใบมีดแบบ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนเลยนะ คือมันเป็นใบมีดอย่างเงี้ย ที่เป็นใบสี่เหลี่ยมคางหมูอะ ชื่อเทคนิคจำไม่ได้ว่าใบมีดชนิดเนี้ยมันเรียกว่าอะไรนะศัพท์เทคนิคอะแต่ว่าหนึ่งคือมันแข็งแรงโดยที่ใบมีดอะมันเป็นโลหะชิ้นเดียว โดยที่ไม่มีร่องในการหักงอ แล้วก็ความหนาของใบมีดเนี่ย มันหนากว่าใบขนาดมาตรฐาน 9 มิลหรือว่า 18 มิล แต่ตัวเนี้ยก็เป็นใบมาตรฐานเหมือนกัน แต่ว่าเป็นมาตรฐานแบบ รุ่นของ safety อ่ะ มันก็เลยแบบค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งาน ก็จะเห็นแบบมันมีริ้วรอยการใช้งานมาแล้วก็โอเค คือตัวเนี้ยมีความรู้สึกว่ามันดี มันเบา มันสบาย แล้วก็ ด้วยความที่มันเป็น safety อ่ะ มันเลื่อนกลับเอง คือเราเวลาเราจะกรีดใช่ไหม เราดันขึ้นแล้วเราก็กรีดไปบนชิ้นงานอะแล้วเราก็หย่อน ผ่อนน้ำหนักมือนิ้วนิดนึงมันก็หดกลับมา แต่ถ้าเกิดเรายกออกเลยมันจะดีดกระแทกดังปึก ซึ่ง ไม่แนะนำเพราะว่า ตัวพลาสติกอะมันไม่ได้แข็งแรงอะไรมาก คือถ้ามันดีดกระแทกบ่อยๆอะเดี๋ยวกลไกข้างในพังแล้ว มีดมันก็จะใช้งานไม่ได้นั่นเอง แต่ถามว่าตัวเนี้ยชอบไหมชอบตรงที่มันเบามันสบาย เสร็จแล้วก็เลยแบบ ในเมื่อแบบเราลองใช้มีด safety แล้วใช่ไหม แล้วก็อยากได้แบบดีๆหน่อยก็เลยแบบลองซื้อตรงโอฟา มาใช้งาน ซึ่ง OFA Series Safety อ่ะมันมีหลายรุ่นมาก ซึ่งตัวที่เอามาเป็น SK6 ก็คือ SK6 นั่นเอง คือตัวเนี้ยมันจะเป็นใบมีดระบบแบบ Full Auto Safety ซึ่งมันทำงานยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วกัน แต่ว่าหลักๆอ่ะมีดที่ใช้งานนั่นคือทั้งหมดเนี้ยใช้หมด แต่ตอนเนี้ย คือมันไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ก็จะเหลือแค่ 3 ตัวที่ใช้อยู่ แล้วก็มาตัวล่าสุดที่ลองเอามาใช้คือ OFA SK6 SK6 มันดีกว่าไอ ต้องเทียบในคลาสเดียวกันนะ ว่ามันดีกว่าไอตัวนี้ยังไง คือ 1 มันเป็น Full Auto Safety ซึ่งคืออะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ตัวนี้มันจะเป็นแบบ จะเรียกว่า semi ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันทำงานโดยการที่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อย่างเดียว ไม่มีระบบอะไรมาเลย แต่ข้อดีตัวนี้ก็คือมันหุ้มทั้งหมดก็คือจับตรงไหนสนิมก็ไม่มาไม่โดนใบมีด แต่ตัวนี้พอมันเป็น full safety auto full auto safety เดี๋ยวเอาทำให้ดูว่ามันทำงานยังไง อันนี้คือชิ้นงานใช่ไหม ถ้าเป็นตัว safety ปกติ เรากรีดไปใช่ป่ะ เรากรีดเสร็จปุ๊บเราไม่ใช้งานเรายกแล้วเราก็หดกลับได้ แต่พอมันเป็น full auto safety เนี่ย มันจะมีระบบของเจ้ารุ่นเนี้ย คือมันจะมี ตัว โลหะที่จะเป็นเหมือนการ์ดในการป้องกัน คมมีด แต่เวลาเลื่อนขึ้นก็คือเลื่อนปกติ เลื่อนมาใบมีดก็จะโผล่มานิดนึงด้วยความที่มันเป็น safety อ่ะ มันโผล่มานิดเดียวไม่ได้เยอะ ไอตัวเนี้ยโผล่เยอะกว่าอีกเนี่ยเห็นนะ เนี่ย พอมันโผล่ไม่เยอะปุ๊บ ลักษณะงานตัวนี้ที่มันออกแบบมาคือออกแบบไว้ให้ตัดพวกสายรัดหรือว่าลังโดยตรง ต้องย้ำว่าโดยตรงนะ มันเอาไปตัดอย่างอื่นมันไม่โอเค เพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูระบบเลย ก็คือพอเราใช้งานเสร็จใช่ไหมสมมติเราเลื่อนใช้งานเนี่ย เรากรีดมาปุ๊บ เห็นอะไรปะ เพื่อเห็นไม่ทัน เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้แล้วกัน คือสมมุติเรากรีดชิ้นงานไปนะกรีด ปุ๊บ ไอตัว auto lock ตัวการ์ดตัวเนี้ยมันจะทำงานทันที ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามันเหมาะกับการกรีดลังกระดาษหรือตัดสายรัด เพราะว่า ไอ้เจ้าตัว safety ของมันตรงเนี้ยพอออกมาเสร็จมันดันไม่ได้นะ ก็คือแบบ safe เลยอะ ซึ่งมันจะค่อนข้าง sensitive กับแรงเฉือนหรือแรงกระชากเพียงเล็กน้อย แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีระบบการทำงานที่เป็นสปริง หมายความว่าตอนที่มันดีดตัวออกมาแล้วยังดีดมาไม่สุดเนี่ย มันสามารถหดตัวกลับเข้าไปได้ ซึ่งอันนี้ผมสามารถจับได้นะ เพราะมัน safety คือตัวเนี้ยมันสามารถหดกลับเข้าไปได้ แต่การหดกลับของมันเนี่ย มันไม่เหมาะกับงานที่ต้องกรีดกระดาษ เพราะว่าอย่างที่บอกคือแรงกระชากเพียงเล็กน้อยเนี่ย มันจะทำให้ตัว safety ทำงานทันที แต่พอเวลาเรากรีดลังนึกถึงสภาพลังออกไหมลังมันจะเป็นร่องถูกปะ กรีดเปิดลังหรือว่ากรีดพวกสายรัดเนี่ยเพราะปกติเวลาเรากรีดสายรัดลังเราก็ไม่กรีดตรงที่สายมันคาดอยู่ตรงลังอยู่แล้วถูกปะเราจะกรีดตรงรอยต่อของลังสองลังที่มันมีช่องมีแอร์มี space อยู่ตรงเนี้ยเราก็กรีดลงไป ซึ่งไอตัวเนี้ยมันออกแบบมาอย่างนี้เลยก็คือสมมตินะ ยกตัวอย่างให้ดูสมมติว่ามันเป็นลังเนี่ยลังมันก็จะมีร่องใช่ไหม เป็นร่องอย่างเงี้ยนึกถึงเวลาเรากรีดลังออกปะเวลาลังเราปิดแล้วมีเทปคาด พอมันมีร่องอยู่เนี่ยปุ๊บสมมติเรากรีดมาเนี่ยมีดมันเกิดแรงกระชากปุ๊บไอตัว safety มันทำงานก็จริงแต่ว่าอย่างที่บอกอะว่ามันมีความเป็นสปริงอยู่เล็กน้อยหมายความว่าพอมันกระชากออกมาปุ๊บเนี่ยตราบใดที่เรายังกรีดอยู่กับลังอะกรีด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 พอกรีดถึงสิ้นสุดระยะปุ๊บตัว safety ทำงาน ก็คือโอเคจบปลอดภัย ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันมีข้อดียังไงมันดีตรงที่ การตัดพวกลังกระดาษหนาๆ หรือพวกสายรัดอะบางทีเราต้องออกแรงเยอะใช่ไหมออกแรงแล้วก็ เพื่อตัดอะพอมันเกิดแรงกระชากปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ตัว ระบบกลไกอะ เนี่ยมันทำงานทันที ซึ่งมันปลอดภัยยังไง มันปลอดภัยในกรณีที่บางทีเราออกแรงมากเกินไป แล้วแบบมันตัดผ่านไปแล้ว แล้วใบมีดมันยังค้างอยู่อย่างเงี้ย ตัว กาดมันก็จะเลื่อนขึ้นมา save ใบมีดไว้ทำให้ มันไม่สามารถไปบาดหรือว่าเฉือนอย่างอื่นต่อได้เนี่ย อันเนี้ย คือมันโอเคมาก ส่วนงานกรีดกระดาษอะมันทำได้ไม่ดี เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้กรีดกระดาษเดี๋ยวกรีดให้ดูเลย คือบางทีเรากรีดนะปุ๊บ มันมีแรงกระชากหน่อยหนึ่งตัว auto save มันทำงานทันที นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นตัวแบบเนี้ย มันก็ กรีดได้ปกติเนี่ย หรือถ้าเป็นแบบคัตเตอร์ทั่วไป มันก็ทำงานได้ดีอ่ะเนี่ยกรีดได้ปกติ เพราะว่าไม่ได้มีระบบกลไกอะไรมาอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัวเซรามิกเงี้ยเนี่ยอย่างที่บอกอะว่าตรงเนี้ยเราก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเซรามิกกับบางทีเรากรีดเสร็จมันมีการแตกหักของบริเวณปลายใบอะตรงเนี้ย มันก็ทำให้ประสิทธิภาพงานนะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้น มันเหมาะกับการกรีดอะไรที่อยู่กับที่อย่างเช่นกรีดกระดาษ ประมาณนั้น ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าเวลาใช้งานนี่คือพกอย่างนี้เลยพก ปกติผมจะพกแค่3ตัวนะ เป็นตัวเล็กตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่เอาไว้ใช้งานให้มันหลากหลายประเภทอ่ะ เพราะแบบอย่างที่บอกว่าเวลาไปก็คือสุดทุกทางจริงๆเหมือนกัน แต่ทีนี้ ตัวโอฟาเนี่ยอันนี้แนะนำไปเลย มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งรู้สึกจะเป็น SK9 SK9 อ่ะ มันจะมีระบบกลไกการทำงานที่เหมือนกับไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวเดลิเนี่ย แต่ว่า ระบบมันจะเป็น semi auto หมายถึง เป็นกึ่งระหว่าง full กับ manual แบบไม่มีอะไรเลย ซึ่งถามว่าไอ้แบบ semi auto มันดียังไง อันนี้ยังไม่เคยเอามาใช้นะ แต่ว่าที่ไปดูในรีวิวมา มันจะเป็นอารมณ์เหมือนบางทีเรากรีดเนี่ย เรากรีดเสร็จปุ๊บ มันจะมีกลไกที่ทำให้มันจะโฮใบมีดไว้ แล้วเราก็คือปล่อยนิ้วออกมาได้อย่างเงี้ย แล้วพอเรากรีดไปเรื่อยๆใช่ไหมพอมันสุดระยะปุ๊บ มันจะดีดใบกลับเข้าเอง ซึ่งรูปแบบการทำงานเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการใช้แบบ กรีดลงมาแล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันดีดกลับเอง หรืออีกแบบหนึ่งก็คือจับมันไว้ตลอดเลยก็ได้ แล้วพอกรีดเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีกลไกสปริงที่ ทำงานให้ใบมันหดกลับ แต่ว่า ตราบใดที่มือเรายังจับอยู่มันก็ไม่กลับ มันก็จะคล้ายๆตัวเนี้ย ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเลย แต่ว่า เรื่องคุณภาพคุณภาพอะไรทั้งหลายของ ยี่ห้อโอฟามันก็จะดีกว่านะครับ ประมาณนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็น รีวิวคร่าวๆ ของ ความเรื่องมากในการใช้คัตเตอร์ของผม นะครับ แต่แน่นอนว่าที่นำมารีวิวเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคน หลายๆคนเลยแหละ ที่อยากจะใช้คัตเตอร์ safety แต่ว่าไม่รู้จะ เริ่มยังไงลองใช้ยังไงก็แนะนำว่า ให้ไปหายี่ห้อเนี้ยเอายี่ห้อนี้เลยนะ search ใน ร้านออนไลน์อ่ะมีแน่นอนราคาไม่เกิน50บาทอ่ะแล้วแต่ร้านลองเอามาใช้ดูก่อนว่าโอเคไหมชอบไหมเพราะว่าลักษณะการทำงานมันจะ แตกต่างจากพวกคัตเตอร์มาตรฐานอะแบบสิ้นเชิงเลยนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ตัวนี้แล้วอยากไปต่อหรืออยากได้ตัวที่แบบคุณภาพมันดีกว่าก็ มันมีคัตเตอร์ safety หลายยี่ห้อแต่ว่า เท่าที่หาข้อมูลเนี่ยตัวที่มีรุ่นให้เลือกเยอะที่สุดอะแล้วก็มีรูปแบบให้เลือกเยอะที่สุดอะมันจะเป็นยี่ห้อ เนี้ยยี่ห้อโอฟา ก็คือจะแค่แนะนำว่า ค่อยๆคือถ้าเกิดอยากใช้มีด safety อะ ค่อยๆหามาลองใช้ดูตั้งแต่แบบราคาถูกถึงราคาแพงอะอย่าเพิ่งไปแบบตู้มราคาแพงทีเดียวเลยเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณต้องการซื้อมาเพื่อกรีดกระดาษหรือว่ากรีด อะไรที่แบบ มันไม่ต้องมีความ safety แบบ sensitive เท่าตัวเนี้ย คุณไปซื้อตัวเนี้ยมาใช้มันก็ไม่เหมาะก็ลองเลือกหาตัวที่มันตอบโจทย์ซึ่ง ในที่นี้ผมมีอยู่แล้วในตัวของผมนะก็คือตัวนี้ ถ้าตัวนี้มันใช้งานแล้วแบบมันเกิดปัญหาเกิด อุบัติเหตุความไม่ปลอดภัยขึ้นเมื่อไหร่ก็จะขยับไปใช้ไอ้ตัวที่ผมบอกก่อนหน้านี้ OFA SK9 อ่ะที่ฟังก์ชันการทำงานเหมือนตัวเนี้ยทุกประการเลยแค่ว่า Quality สูงกว่า นั่นเอง คลิปนี้มีเท่านี้ครับมาอธิบายให้ฟังไปแล้วก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็แนะนำการเลือกมีดคัตเตอร์สำหรับงาน safety สำหรับคนที่อยากใช้อะนะ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ